มาแล้วชวนทำคลิปเย็นๆน่ะ <laughs> จะนอนแล้วเว้ยพรุ่งนี้ไม่มีคลิปปล่อย <laughs> สองทุ่มแล้วสองทุ่มครึ่งแล้ว โอ้ย คิดคิดอะไรไม่ออกเอ้า เอาไม่เย็นๆนี่แหละทำคลิปเย็นๆนี่แหละ <laughs> เมื่อวานเนี่ย <laughs> ขอบคุณจงขอบคุณพี่สายพินขอบคุณ ศิลปินดาว ขอบคุณสาวพิจิตรเด้อที่เขามาเป็นหมู่กัน ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ไหลประโดนดอกสิบหานาที อยากลอง ลองทำพี่จงเขา หนูยังทำไม่เป็น เอ่อไฮไลท์ หนูไม่รู้ว่าเขากดตรงไหนไฮไลท์อ่ะ พี่จงรู้ไหม พี่จงพิมพ์มาให้หน่อย เข้าไปกดตรงไหนพี่จง อืม ลองดูนะ หายไปไสมาเธอ จมหาอยู่ ทำงาน เขาไป holiday กันตั้งโอ้โห หยุดงานพร้อมกันทีเดียวห้าคนน่ะ แล้วก็วิ่งงานวิ่งเก็บงานให้แทนเขานะหัวทิ่มหัวตำก็บอกแล้วว่าเมื่อวานเนี่ย ยุ่งจนไม่มีคลิปจะลง ก็เลยทำคลิปเย็นๆไปคลิปหนึ่งเมื่อวานเนี่ยทำไปทำเดี๋ยวนั้นปล่อยเดี๋ยวนั้นเลย <laughs> คลิปคลิปเย็นๆ <laughs> ให้พ่อบ้านดูพ่อบ้านบอกว่าเธอคิดได้ไงเนี่ยคลิปเย็นๆเนาะ ว่าเออคลิปนี้ยังไม่มีใครทำนะ <laughs> สงสัยเธอเป็นคนแรกมั้งเออ ฉันเป็นคนแรกนี่แหละก็เลยชวนเพื่อนๆทำ ตอนนี้ประเทศเดนมาร์กร้อนชวนเพื่อนทำคลิปเย็นๆ <laughs> ซื้อกินสะดวกดีค่ะ แมนจ้ะพี่ สมือหนูก็ซื้อกินละ ข้าวกล่อง ข้าวกล่องที่ทำงาน กล่องละสิบห้าโคน หนูก็ซื้อติดไม้ติดมือมาฝากลูกฝากผัวทุกวันทุกวันเนี่ย ทุกวันนี้กินข้าวกล่อง อยู่ติดกับวิดีโอเขาจะเขียนบอกว่า วิดีโอพรีเมียร์ต้องทำยี่สิบถึงสามสิบนาทีค่ะ วิดีโอพรีเมียร์อยู่ติดกับวิดีโอวิดีโอพรีเมียร์ มันไม่มีบอกเลยอ่ะพี่จง วิดีโอพรีเมียร์ เขาบอกว่าเวลาเราไลฟ์สดอย่างนี้แหละให้เราจิ้มไปเลย เดี๋ยวหนูจะลองจิ้มดูนะคะ สิบห้านาทีแล้ว เดี๋ยวลองดู ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่จง ขอบคุณพี่สายพิน ขอบคุณสาวพิจิตร ขอบคุณศิลปินดาว ไอายดาว ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกัน ข่อยสิลงก่อนบัดนี้ข่อยสิลองข่อยสิลองอันตัดคลิปเบิ่งข่อยสิลองเฮ็ดคลิป ลองทำไอ้คลิปเอ่อ คลิปไฮไลท์เพิ่นว่าซั่นน่ะสิบห้านาทีแล้วนะคะ